อากา ตออาตา ออาอา นอนา นออานาพออาพา
ไม่ต้องอ่านนาไปเลยลูก
นาพางา ทา ขา หา ลู ยู
งู
ยู
งออูงูพูดใหม่สิ
งาอูยู
งูพูดงูใหม่สิ
ยู
ไม่ใช่ยูงูดูปากแม่งู
ยู
งู
ยู
อ่า
ยูปู ดู คู
อืม
ชูหู ลู ยู
งู
ลูกยู
งูดูปากแม่งู ปากมุมเข้าอ่ะ
ลูยู
อ่า
ลูปูนา
ต่อสิฮะ
ตาหาลูยู ลูยูหา
เอาใหม่ อ่านใหม่
ยูหาลูปูนา
อ่า งูให้แม่อีกทีสิ งู
ยู
งูดูปากคุณแม่เนี่ย
หา
งู
ยูหาลูปูนา
นั่งดีๆแม่ไม่เห็น
ตออีตี ตออีตีสออีสีตออาตาสออีสี
อ่านใหม่ อ่านคำเดียว
ตี สีตาสี ตาสีมีนาดี นาสีนาตาสีมีลูกยู
อ่า
นาตาสีมีลูปูนา
อืม
เกเร เทยา ตาเข เวลา สออาสา สาเก เฮฮา